แกก็เลยรับรู้เป็นที่มาที่ไปจนแกได้มาหาหลวงพ่อจงก็ไอ้คาถาบทเนี้ยผมเลยบอกว่าเรื่องนี้ พูดแล้วผมบอกว่าไม่รู้นะความรู้สึกของผมผมบอกว่าหลวงพ่อผม ก็ศรัทธาใครศรัทธามันแล้วกันผมบอกว่านี่คือแบบ เป็นเรื่องที่แบบแล้วคนที่พูด ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือหลวงพ่อแม้นเนี่ย เรื่องอื่นแกอายุ87 88จะจำไม่ได้แต่เรื่องนี้แกยังจำได้ดีแล้วผมเล่าเรื่องนี้มา
ไม่รู้กี่รอบแล้ว
ไม่รู้กี่รอบไม่รู้กี่สิบครั้ง
ก็เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมแล้วเรื่องนี้คือเป็นเรื่องจริงที่หลวงพ่อแล้วบอกว่า เป็นองค์อื่นอาจจะไปเข้าฝันไปตายไปแล้วแต่นั่นคือหลวงพ่อจงยังไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ไปบอกแล้วไปช่วยชีวิตคน
แสดงว่าท่านถอดจิตไป
จะ ลองคิดดูเดี๋ยวมนุษย์เราเนี่ย
เพราะท่านยังไม่ได้มรณะไงท่านก็ถอดจิตไปไง
ไม่ได้มรณภาพแล้วเราถามว่าคนที่ทำได้ขนาดนั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่ผมว่ายิ่งใหญ่ขนาดต้องเก่งขนาดไหนอะ
ใช่
และนี่คือไปช่วยคนแบบคนตายให้มาแล้วถ้ารู้เลยว่าตายลงไปแล้วไปเจอข้างล่างจะต้องเจออะไร ผมถามว่าแสดงว่าท่านต้องเคยไปมาหรือเปล่าไปเห็นมาแล้วหรือเปล่า
ผมนี่
เหมือนพวกพระมาลัยที่โปรดเมืองนรกพวกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อ่ะดู พี่จ้าอ่ะ ผมนี่ร้อนวูบวาบวูบวาบอยู่ข้างหลังขนลุก
แล้วเอาง่ายๆนะผมบอกแล้วคาถาบทนี้หลวงพ่อก็เอามาใช้ในการปลุกเสกพุทธวัตถุมงคลและล่าสุดเนี่ยวันที่3สิงหา นะครับวันที่3สิงหาหลวงพ่อก็จะอาบน้ำมนต์โดยไอ้คาถาบทเนี้ยแต่ว่ามันนอกจากตัวคาถาตัวการเสกแล้วก็จะมีทริคที่หลวงพ่อท่านได้บอกเอาไว้ ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะในการจะกระทำอะไรเนี่ยท่านก็จะมีบอกไอ้คาถาบทนี้ที่ได้มาจากไอ้เมืองยมโลกเนี่ย
โอ้โห